เชิญทั้งสองท่านตามลำดับนะครับ
กราบเรียนท่านประธาน ท่านสมาชิกวุฒิสภาก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านสมาชิกวุฒิสภาที่ ให้ความเห็นด้วยกับรายงานการศึกษานี้ ผมเองเป็นหัวหน้าศูนย์วิจัยความปลอดภัยในเด็กคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีที่ทำงานคู่กับทางหัวหน้าทีม IMAX คือท่านอาจารย์จิราพรทำการศึกษาเรื่องนี้มา นาน นะทางศูนย์วิจัยเองศึกษามาก่อนปี 2558 นะและทางทีม IMAX เนี่ยมาช่วย ในเรื่องของวิทยาศาสตร์สมองนะ ขอเรียนอย่างนี้ว่าท่านได้พูดรายละเอียดไปมากแล้วนะถึงผลการวิจัยของทางคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี โดยสรุปอยากให้ท่านสมาชิกวุฒิสภาเห็นความสำคัญว่าเรื่องที่น่าเป็นห่วงคือการเสื่อมสภาพของสมองของเด็กที่พบชัดเจนในการศึกษาแผนที่สมองของเด็กนักมวยเทียบกับเด็กปกติเปรียบเทียบทั้งเพศและอายุ เป็นการเสื่อมแบบเรื้อรังกรณีของการชกแล้วเลือดออกในสมองแล้วตายเฉียบพลันเป็นกรณีส่วนน้อย แต่ที่เราพบเห็นก็คือทั้งหมดมีการเสื่อมสภาพของสมองนะของเส้นใยประสาทที่มีสภาพของ ภาวะความหลวมของเส้นใยประสาทที่ต่อจากเซลล์ประสาทและมีน้ำแทรก นะแล้วความเสื่อมสภาพดังกล่าวเนี่ยพบร่วมกับระยะเวลาของการชกมวยและไปสัมพันธ์กับ ระดับ IQ และความทรงจำความจำของเด็กที่เสื่อมลง นั่นหมายความว่าเด็กถ้าชกตั้งแต่อายุยังน้อยก็จะเสื่อมสภาพสมองเร็วมากเด็กที่อายุก่อนเข้าสู่วัยรุ่นก่อน 13 ปีทุกรายจะมีการเสื่อมสภาพจากการกระแทกเบาๆซ้ำๆกันเนี่ยนะมากกว่าเด็กที่อายุเข้าสู่วัยรุ่นไปแล้วอันนั้นเป็นเหตุว่าทำไม ถึงจะต้องปกป้องเด็กนักมวยเด็กชกที่เรานำมาศึกษามีประวัติการชกตั้งแต่5 ขวบ 6 ขวบ 7 ขวบ ตามพรบมวย 2542 เนี่ยมันแยกไม่ออกว่าเป็นอาชีพหรือสมัครเล่นเพราะใช้พรบฉบับเดียวกันและให้เด็กนักมวย ทั้งหมดต้องสังกัดค่ายมวยในมาตรา 29 ของพรบมวย 2542 บ่งบอกชัดเจนว่า เขามีการแก้ไข นะในข้อที่ 1 เขาบอกว่านักมวยเด็กที่จะลงทะเบียนได้เนี่ยต้องอายุ 15 ขึ้นไป แต่วรรคสุดท้ายเขียนว่าในกรณีเป็นผู้เยาว์อายุต่ำกว่า 15 ปี ให้ผู้ปกครองมายินยอมทำ นิติกรรมกับทางค่ายมวยครั้งเดียวหลังจากนั้นก็ชกได้นะซึ่งได้ทราบว่าในปี 2512 มีการแก้ไขตรงนี้นะเพื่อให้เด็กอายุน้อยๆเข้ามาชกได้นะซึ่งอันนี้เป็นข้ออ่อนแล้วไม่สามารถแยกได้ว่าเป็นกีฬาหรือเป็นอาชีพ แต่ทั้งหมดการชกเป็นการชกแบบอาชีพทั้งสิ้นและนำมาสู่ถึงความเสื่อมสภาพของสมองดังกล่าวนะ เด็กที่เราติดตามทั้งหมดเนี่ยอาจจะมีสภาพชีวิตที่ ได้รับการดูแลจากค่ายมวยแต่ทั้งหมดอยู่ภายใต้ธุรกิจทั้งสิ้นนะเพราะฉะนั้นเราถือว่าอันเนี้ยที่การเสื่อมสภาพดังกล่าวไม่ใช่เกิดจากการเล่นกีฬานะแต่เกิดจากการนำเด็กมาประกอบอาชีพและเกิดผลประโยชน์นะกับผู้ที่ประกอบอาชีพดังกล่าวจะเป็นค่ายมวยจะเป็น ผู้ประกอบต่างๆก็ตามแต่นะฮะ ในการ ทำดังกล่าวในก่อนในสมัยสนช.เนี่ยมีการร่างแก้ไขพรบมวย 2542 นะฮะโดยท่านพลเอก อดุลเดชนะฮะท่านพลตรีจารึกนะฮะ ซึ่งได้แก้ไขดังกล่าวตามที่ท่านสมาชิกวุฒิสภาได้เรียนไปแล้วนะฮะ แต่เมื่อนำส่งนะฮะไปสู่หน่วยงานต่างๆก็ถูกเก็บกักไว้นะที่การกีฬาแห่งประเทศไทยนะฮะโดยอ้างว่าในมาตรา 26 ของพรบมวย 2512 มีกำหนดอยู่แล้วว่าจะต้องดูแลเด็กที่อายุต่ำกว่า 15 ปีแต่ในทางปฏิบัติไม่มีการทำเลยนะฮะท่านไปสังเกตได้ว่านักมวยเด็กที่ขึ้นชก7 ขวบ 8 ขวบตามเวทีต่างจังหวัดไม่มีการสวมอุปกรณ์ป้องกันต่างๆเลยนะฮะ ในการศึกษาพบชัดเจนว่าแรงที่กระแทกเนี่ยแรงตรงและแรงหมุนแรงหมุนหมายความว่าแรงที่กระทบด้านข้างนะและเกิดศีรษะหมุน แรงตรงอาจจะลดได้ด้วย head guard นะแต่ว่าแรงหมุนเนี่ยไม่สามารถลดได้นะนอกจากไม่สามารถลดได้การใส่ head guard อาจจะส่งผลนะต่อน้ำหนักศีรษะที่หมุนและก่อให้เกิดการเคลื่อนที่ไม่เท่ากันของสมองส่วนเหนือกับสมองส่วนที่เป็นเส้นใยประสาทเกิดการฉีกขาดมากขึ้น ดังนั้น head guard ใช้ป้องกันได้ส่วนหนึ่งนะต้องมีการกำหนดไว้แต่การเปลี่ยนกฎกติกานะการปกป้องเด็กนะฮะไม่ให้มีการกระทบกระเทือนต่อสมองในเด็กที่อายุต่ำกว่า 13 ปีอันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องทำนะและ 13 ถึง 18 นะมีการเปลี่ยนกฎกติกาเพื่อ ลดแรงกระแทกนะฮะในกรณีที่ยังเป็นมวยสมัครเล่นซึ่งต้องแยกมิติของมวยอาชีพกับมวยสมัครเล่นออกมาก่อนนั่นคือหัวใจสำคัญนะฮะ การร่าง กฎดังกล่าวเนี่ยทำมาหลายปีนะครั้งสุดท้ายถูกเก็บไว้ที่การกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็ไม่ถูกส่งกลับจนกระทั่งมีการเลือกตั้งแล้วก็ยกเลิกไป ก่อนหน้านี้เนี่ยกระทรวงแรงงานเคยชี้แจงเรื่องนี้ว่าเด็กไม่ใช่ การประกอบอาชีพเด็กที่ชกมวยเนื่องจากรับรางวัลเป็นเงินรางวัลพิเศษนะดังนั้นจึงไม่ถือว่าเป็น เด็กที่ผิดกฎหมายแรงงานนะส่วนกระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยซึ่งเคยถือกฎซึ่งเป็นผู้ถือกฎหมายพรบคุ้มครองเด็กชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องที่ผิดพรบคุ้มครองเด็กแต่มักจะชี้แจงว่า ได้ร่างพรบความปลอดภัยทางด้านนันทนาการของเด็กนะซึ่งป่านนี้มา10 กว่าปีที่ผมทำงานเนี่ย ฉบับนี้ก็ไม่ออกนะฮะแต่ขณะเดียวกันพรบคุ้มครองเด็กตั้งแต่2546เขียนชัดเจนนะว่า ไม่อาจนำเด็กนะไปเล่นกีฬาหรือไปประกอบอาชีพนะที่ทำให้เกิดอันตรายได้นะแต่ไม่มีการดำเนินงานนะในพรบคุ้มครองเด็กทั้งหมดนี้ก็เป็น งานที่ทำกันมาทั้งงานวิจัยและพยายามที่จะเอางานวิจัยนั้นเนี่ยออกสู่นโยบายและเกิดการแก้ไขปัญหาที่แท้จริงนะฮะแต่ว่าไม่สามารถทำสำเร็จได้อย่างที่ท่านสมาชิกนะวุฒิสภาได้กล่าวแล้วผมคิดว่าก็อยากจะฝากนะเรื่องนี้ไว้เพื่อนำไปสู่การคุ้มครองเด็กอย่างแท้จริงต่อไปครับ